จังหวัดน่านได้ขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยได้จัดทำโครงการคนน่านร่วมใจ ปลูกพืช ปลูกผัก ปลูกรักษ์สิ่งแวดล้อม และได้จัดกิจกรรม กิกอฟ ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ณ บ้านพักนายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และขยายผลสู่บ้านพักนายอำเภอ บ้านพักหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภอ บ้านพักพัฒนาการจังหวัดน่าน บ้านพักพัฒนาการอำเภอ นอกจากนั้นยังส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มองค์กรเครือข่าย แปลงพื้นที่ต้นแบบ โคก หนองนา โมเดล ครัวเรือนเป้าหมายตาม ไทย คิว เอ็ม ปลูกผักสวนครัวไม่น้อยกว่า สิบ ชนิด นอกจากนั้นยังขยายผลให้ทุกพื้นที่ในจังหวัดน่านสร้างคลังอาหารในชุมชนตามโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เพื่อสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนได้ตระหนักในการอนุรักษ์และฟื้นฟู บำรุงรักษาพันธุ์พืชและทรัพยากรธรรมชาติ เพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตพื้นที่ตำบลและชุมชน โดยการบูรณาการจากทุกภาคส่วน ทีมนักพัฒนาสามประสานปลูกต้นไม้สองข้างทาง พื้นที่สาธารณะในหมู่บ้าน ชุมชน โดยการปลูกต้นไม้พระราชทานชนิดต่างๆ การปลูกไม้ผล ไม้ใช้สอย เช่น มะขาม มะพร้าวหว้า ขนุน ตลอดจนผักสวนครัวและพืชสมุนไพร เมื่อมีผลผลิตสามารถเก็บบริโภคร่วมกันได้และยังเป็นการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่บ้าน แบ่งปันแจกจ่ายนำพืชผักสวนครัวจากจวนผู้ว่าราชการจังหวัด แบ่งปันให้กับส่วนราชการต่างๆ และใช้ประกอบอาหารสำหรับกองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดน คนน่านร่วมใจ ปลูกพืช ปลูกผัก ปลูกรักษ์สิ่งแวดล้อม